แบบไม่ขายจดไว้เลยนะครับ ผมจะให้คุณดูนะเคล็ดลับอย่างแรก อย่าขายแต่สร้างอารมณ์ซื้อ ใช่ครับจดไว้เลยครับ จากวันนี้อย่าขายแต่สร้างอารมณ์ซื้อ จะทำยังไงครับ ในวิดีโอนี้ผมจะให้คุณดูครับ มี สาม เคล็ดลับนะ คุณเอาไปใช้แล้วคุณจะเห็นเลยว่ายอดคุณจะเริ่มโต จะเริ่มเก่งขึ้น แล้วถ้าคุณไม่เข้าใจอะไรเมื่อไหร่ใช่ไหมคุณคอมเมนต์ด้านล่างเซฟวิดีโอนี้ไปด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์มาเรื่อยๆ ทักมาหาผมในไลน์ก็ได้อะมาดูเทคนิคแรกนะ คืออะไรครับ อย่ารีบขาย ใช่ครับ ถ้าคุณรีบขายนะ คุณจะขายไม่ออก คุณไปดูสิ เวลาคุณเข้าร้านพรีเมียมอะแบบร้านปอร์เช่หรือกระเป๋าหรูๆอะไรเขาจะมาหาคุณไหมเฮ้ยวันนี้ซื้ออะไรวันนี้ต้องการอะไรไม่เลยใช่ไหมเขาจะชะลอเขาจะไม่รีบขาย เขาจะดูว่าคุณทำอะไรบ้าง ถามคุณคำถามใช่ครับ จากวันนี้คุณขายอะไรก็ได้ ถ้าคุณขายพรีเมียมราคา สองหมื่น บาทขึ้นไป อย่ารีบขายแล้วคุณจะขายได้มากขึ้น ยกตัวอย่าง เวลาคุณมีแฟนคุณจะหาใครเป็นแฟน คุณจะไม่ได้เดินเข้าไปหาเขาเลยนะเฮ้ยเป็นแฟนไหมไม่มีใครจะเป็นแฟน คุณจะทำอะไรครับ คุณจะเดทก่อนใช่ไหมพาไปทานกาแฟ ไปขับรถเล่น ดูหนังฟังเพลงกินก๋วยเตี๋ยวทำอะไรก็ได้ เดทสักพัก และหลังจากนั้นน่ะคุณจะเริ่มเป็นแฟนกันใช่ครับ กระบวนการขายเหมือนกันเลย เราไม่รีบขายแต่เราสร้างอารมณ์ซื้อ get ภาพไหมเลยวันนี้ใครมาหาคุณน่ะอย่าเพิ่งรีบขายนะ สร้างอารมณ์ซื้อ แล้วเราจะทำยังไงครับโอ้มีหลายวิธีเลยทักเข้ามาในไลน์ผมจะให้คุณดู แต่ผมจะให้คุณดูเทคนิคที่สองนะขายแบบไม่ขายเราจะทำยังไงครับสินค้าทั่วไปอะเวลาเขาขายอะเขาจะบอกเลยครับนี่นี่นี่ซื้อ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 เลยไหมเราลดได้ลดได้อย่าทำแบบนี้ เทคนิคที่สองเราถามคำถามมากกว่าพูดครับใช่ครับคุณเคยคิดไหมคุณเคยดูไหมเวลาคุณเข้าไปในร้านอาหารที่เป็นหรูๆอ่ะเขาจะให้คุณนั่งดีๆเขายังไม่ได้รีบเขาบอกว่าวันนี้เป็นยังไงนั่งที่นี่มีกี่คนต้องการอะไรเขาจะคุยก่อนใช่ไหมก่อนที่เขาบอกนี่คือเมนู get ภาพไหมเหมือนกันเวลาคุณไปร้านที่เป็นพรีเมียมอ่ะกระเป๋าหรูๆหรือว่ารถปอร์เช่ผมชอบคุยเรื่องรถปอร์เช่นะมันเป็นรถโปรดของผมเลย ผมจะซื้ออยู่แต่ยังไม่ซื้อ เวลาคุณเดินเข้าไปเนี่ยเขาจะคุยกับคุณก่อนใช่ไหมวันนี้เป็นยังไงดูรถแบบไหนบ้างเขาจะไม่ได้รีบขายใช่ไหมเขาจะถามคำถามเยอะๆใช่ครับเวลาเราถามคำถามเยอะๆเราเกิดอะไรขึ้นครับเวลาเราเป็นเซลล์นะเราถามคำถามคุณเป็นลูกค้าคุณจะพูด เวลาคุณพูดอ่ะเราจะฟังคุณมากขึ้น เราจะเข้าใจคุณมากขึ้น ผมทำวิดีโอมาเรื่องนี้เยอะมากเลยทำไมผมพูดอีกทีครับเพราะว่าเคล็ดลับเนี่ยคนน้อยที่จะทำฟังไปเลย แต่ว่าหลายคนอ่ะไม่ทำเลยผมบอก save วิดีโอนี้เพราะว่าถ้าคุณเปลี่ยนจากพูดพูดพูดเยอะๆมาถามคำถามนะลูกค้าจะชอบคุณ แล้วเขาจะบอกเฮ้ยคนนี้ไม่เหมือนใครเขาไม่กำลังขายเรา แต่เขากำลังเหมือนว่าเข้าใจเรา เวลาลูกค้าเขาเห็นว่าคุณเข้าใจเขาเขาจะบอกว่าคนนี้ไม่เหมือนใครเลย แล้วเขาจะมีอารมณ์ซื้อ get ภาพไหมจากวันนี้อย่าขายแต่สร้างอารมณ์ซื้อจดได้หรือยังถ้ายังไม่จดจดเลยนะคอมเมนต์ด้านล่างด้วย อย่าขายแต่สร้างอารมณ์ซื้อ get ภาพไหมอ่ะที่สามสำคัญมากเลยครับเคล็ดลับที่สามลูกค้าตอนนี้มีอารมณ์ซื้อแล้ว แต่บางทีเขาตัดสินใจเองไม่เป็นใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ออนไลน์มันมีข้อมูลเยอะมากเลย เขาไม่รู้ว่าจะไปเชื่อคุณดี เชื่อคนนู้นดี ไม่รู้จะไปเชื่อใครดีใช่ไหมเลยข้อที่สามเราต้องเชียร์ลูกค้าให้สามารถตัดสินใจได้ครับใช่ ตอนนี้เราคุยกับลูกค้าแล้ว เราคุยกับเขาแล้วเราเข้าใจเขาแล้ว เราเห็นว่าเขามีอารมณ์ซื้อแล้ว เราก็ต้องเชียร์เอ้ยเอาแบบนี้ดีไหมเอาแบบนู้นดีไหมเหมือนกันเลย เวลาคุณคิดดูสิคุณจะไปกับแฟนคุณใช่ไหมคุณก็เดทใช่ไหมตอนนี้เขาบอกเอ้ยไม่แน่ใจจะไปที่นู่นดีจะไปที่นี่ดี คุณก็เชียร์เฮ้ยไปที่นี่ก็น่าจะสนุกนะ ไปที่นู่นกันเวลาคุณเชียร์แบบนี้ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ เหมือนกันเวลาเขาเข้ามาร้านคุณแล้ว หรือว่าเป็นออนไลน์ผ่านซูมผ่านโทรศัพท์อะไรก็ได้ บางทีเขามีข้อมูลเยอะ แล้วถ้าเราไม่เชียร์เขาใช่ไหมเขาจะพูดอะไรครับ ขอไปคิดดูก่อน ขอไปถามคนนี้ดูก่อน เขาตัดสินใจเองไม่เป็น แล้วถ้าคุณปล่อยเขาไปคิดดูอะเขาจะคิดไปมั่วเลย แล้วเขาจะไม่กลับมาซื้อ เลยจากวันนี้อะถ้าคุณอยากจะปิดการขายพรีเมียมได้ คุณต้องสามารถเชียร์ลูกค้าด้วยใช่ไหมโอเค วันนี้เราดูมาแล้ว สาม อย่าง เรามาดูแพ็กเกจสามแพ็กเกจแล้ว วันนี้คุณคุยกับเราเราเข้าใจคุณแล้วคุณมี หนึ่ง สอง สาม ปัญหาคุณต้องการผลลัพธ์ หนึ่ง สอง สาม นี้ แล้วคุณก็ต้องเชียร์เห็นภาพไหมเป็นอะไรก็ได้เป็น service ก็ได้เป็นสินค้าพรีเมียมก็ได้เป็นอสังหาก็ได้เป็น cosmetic surgery ก็ได้ ทุกอย่างลูกค้าเราต้องเชียร์ถ้าเราไม่เชียร์ลูกค้าจะไม่รู้ว่าตัดสินใจยังไงดี เพราะว่าอะไรครับจิตใต้สำนึกของคนเราอะเราอยากจะให้คนอะฟังเราว่าเฮ้อคุณน่ะตัดสินใจเก่ง คุณน่ะตัดสินใจดี ใช่ครับ step ที่ สาม ที่ผมให้คุณดูอะเชียร์ลูกค้าซื้อหลายคนจะทำไม่เป็น แล้วถ้าคุณติดตรงนี้ก็ทักเข้ามาในไลน์แต่ข้อที่ สาม ถ้าไม่ทำคุณจะยอดจะไม่พุ่งจะเริ่มตก get ภาพไหมเพราะลูกค้าหลายคนน่ะเขาไม่แน่ใจเขากลัวการตัดสินใจ get ภาพไหมเลยถ้าคุณติดตรงนี้ก็ทักเข้ามาในไลน์แต่เข้าใจแล้วนะครับเอาไปฝึกแล้วนะครับแล้วจำไว้คิด